สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูการส่งงานนะครับ เป็นงานที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่ต่างอำเภอนะครับ ผมอยู่สังขะ ส่วนลูกค้าคนนี้อยู่บัวเชดนะฮะ ก็เป็นเตานึ่งขนาด 1,300 ก้อนนะครับ ตัวนี้จุ 1,300 ก้อน ก็จะมี steamer แล้วก็ตู้ครอบนะครับ ตอนนี้ไอน้ำกำลังมาแล้วครับ test ได้สักระยะหนึ่งนะกำลังพุ่งมาเลย ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ครอบนะครับ เป็นห้องนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวกำเนิดไอน้ำหรือว่าเตา steamer นะครับ นี่ก็จะถูกส่งผ่านไอน้ำจากตัวเตาเดินมาที่ท่อแล้วก็เข้าที่ห้องอบนะครับ ห้องอบก็จะเป็นห้องที่เอาไว้บรรจุก้อนเพื่อฆ่าเชื้อนะฮะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะใส่ก้อนกับเข่งนะครับ เป็นตะแกรงใส่ก้อนเห็ด ใช้ 12 ก้อนนะครับ ประมาณนี้สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะฮะ Facebook ของผมก็วังปลัดฟาร์มเห็ดเป็นภาษาไทยเลยนะฮะ หรือถ้าอยากเร็วๆหน่อยก็โทรมาได้เลยนะครับ 0967073181 นะครับ วังปลัดฟาร์มเห็ดยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ